จริงมี 2 คำถามนะครับคำถามแรกก็คือว่าคนที่ไม่มีเครื่องเลยเนาะแล้วก็อยากจะเข้าแวดวง Nintendo ตอนนี้มี 2 ทางเลือกนะเพราะว่าเห็นตัวราคา Nintendo Switch OLED ตอนนี้มัน 7,000 ปลายๆน่าซื้อมากนะครับแล้วจริงๆราคาของ Switch 2 เนี่ยโอ้โหต่างกันตั้ง เอาแบบเครื่องเปล่านะต่างกันเกิน 1 เท่าเนาะอันนี้ 8,000 ก็คือ 16,000 ใช่ป่ะอันนี้มันเกือบ 18,000 นะครับคือมันต่างกันตั้งเยอะอะก็เลยคิดว่าเอ๊ะยังไงดีนะครับหรือว่าอีกคำถามหนึ่งก็คือว่าคนที่อาจจะมีเครื่องรุ่นแรกนะก็คือรุ่นกล่องแดงกล่องขาวซึ่งเป็นหน้าจอ 6.2 นิ้วเนี่ย จะขยับมาเป็น OLED ดีไหมนะหรือว่าจะไปที่ Switch 2 เลยนะครับหรือว่า คำถามอีกอันหนึ่งก็คือว่าจะจัดเครื่องแรกเนาะ Switch 2 เลยดีหรือเปล่า มีเห็นไหมมันจะแตกกระสันสั้นกระเซ็นนะแต่ว่าในภาพรวมลุงแมวขอเอาเรื่องนี้ก่อนแล้วกัน OLED กับ Switch 2 ก่อนแล้วกันเนอะ 8,000 กับ 18,000 เอาพูดง่ายๆนะครับโอ้โหต่างกัน 10,000 บาท โหดอยู่นะซื้อนี่ได้ 2 เครื่องนะครับสิ่งที่ผมจะได้นะครับหน้าจอของตัว OLED ดีนะถือว่าดีนะครับแล้วก็720p ก็จริงนะแต่ว่ามันเบาเนี่ยจับตอนนี้ยังเบาซึ่งทุกทีก็บ่นว่า OLED หนักแล้วนะแต่ตอนนี้มันเบา <laughs> แล้วก็ภาพอะไรก็ดีแต่ว่าถ้าเกิดมาดูในเชิงสเปคด้วยเนี่ยก็ต้องบอกว่าสเปคของตัว OLED เนี่ยหน้าจอมันดีก็จริงนะความละเอียดอาจจะไม่ได้สูงมากแต่ว่าหน้าจอก็โอเคนะครับสเปคตัวนี้มันดีกว่ามากนะครับดีกว่ามาก7นิ้ว 7.9 นิ้วก็คือเกือบ8นิ้วนะต่างกันเยอะนะดูอย่างเงี้ยก็เห็นว่ามันต่างกัน120 เฮิร์ตซ์นะครับ60 เฮิร์ตซ์ต่างกันเนาะอันนี้นิ่งกว่า คมกว่านะครับ 1080p 720p OLED กับไม่ OLED แต่ว่า ยังไงลุงแมวว่าให้ประสบการณ์อันนี้ดีกว่าเนอะแต่ว่าอันนี้หนักกว่าจับถือไม่ถนัดเท่า อันนี้จับถือดีกว่าสบายกว่ามีความพกพามากกว่าในขณะเดียวกันอันเนี้ย กราฟิกสวยกว่าเล่นเกมได้กว้างกว่าอันนี้ไม่ขนาดนั้นนะก็ย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นเดิมว่าจะซื้อมาเล่นเกมอะไรนะครับแล้วเกมนั้นรันได้ดีบน Switch 1 หรือไม่นะท่านผู้ชมลองทำ research ดูก็ได้ถ้าเกมที่รันได้ดีบน Switch 1 และเป็นเกมที่ท่านผู้ชมอยากเล่นนะซื้ออันนี้ก็พอนะครับเช่นนะ Fantasy Life จริงๆก็รันได้ดีบน Switch 1 ประมาณนึงแต่ว่าลองถามตัวเองดูว่ารับกับ frame rate ไม่เกิน 30 ได้ไหมในขณะที่ตัวเนี้ยอาจจะไปถึง 60 กับความละเอียดที่สูงกว่าได้นะก็เกมราคาสูงเนอะ 1,700 1,800 1,900 เนอะซื้อมาเล่นเครื่องนี้นะกับซื้อมาเล่นเครื่องนี้มันก็ให้ประสิทธิภาพให้ประสบการณ์ที่ต่างกันแต่ก็ราคาก็ต่างกันถ้าผู้ชมที่ไม่เคยเล่นเกมมาก่อนเลยนะมาถามลุงแมวนะครับว่า พี่ครับอยากจะเลือกสักเครื่องหนึ่งเลือกเครื่องไหนดีนะลุงแมวยังเชียร์ว่าถ้าเป็นไปได้อะไป Switch 2 เลยจบทีเดียวจบนะครับถ้าเกิดสมมติว่ารู้สึกว่า 18,000 แล้วมันรับได้มันยังไม่จบแค่นั้นนะมีค่าเกมอีกนะ มีอุปกรณ์เสริมอะไรใดๆอีกนะต้องไม่ลืมแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า ยังไม่พร้อมนะครับ ตัวนี้ก็ไม่แย่นะ ให้ประสบการณ์ที่ดี แล้วก็อย่างที่เคยพูดว่าเผลอๆเนี่ยตัวเนี้ยอาจจะเป็นการลองด้วยซ้ำว่าท่านผู้ชมแนว Switch หรือเปล่านะ ถ้าเล่นไปแล้วมันฟินมันอินเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนก็ได้ ส่วนคนที่มีอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่ท่านผู้ชมจะได้นะคือ ความละเอียดหน้าจอที่สูงขึ้น หน้าจอใหญ่ขึ้น ประสบการณ์ที่เต็มกว่าเกมเดิมนะ แต่ได้ประสบการณ์ที่เต็มกว่าแต่เกมที่รองรับเนี่ยมันอาจจะยังมีไม่เยอะนะ ลองถามตัวเองว่าเกมที่มันออก ตอนนี้มีเกมอะไรที่มันโดนเส้นหรือยังที่คิดว่าอยากจะเล่นมากๆบน Switch 2 หรือยังนะถ้ายังไม่มีก็อย่าพึ่งแต่อย่างเช่นนะถ้าอยากเล่น Zelda อีกรอบนึงมากๆนะครับตระกูล Zelda นี่มีหลายเกมเลยอย่างเงี้ยก็ น่ากดอยู่นะ หรือว่าอย่างเช่นช่วงนี้ลงแมว Crazy Bravely Default เนี่ยก็น่ากดคือมันขึ้นอยู่กับเกมนั่นแหละว่าคุ้มไหมแต่ว่าแน่นอนว่าในอีกประมาณ 6 เดือนหรือปีหนึ่งราคาก็จะลดลง ถ้ารอได้ก็แล้วมีเครื่องอยู่แล้วนะก็อาจจะไม่ได้ มีความจำเป็นมาก ถ้ามันยังไม่มีเกมแบบสุดๆ ถ้าอยากเล่น Mario Kart World เงี้ยสุดๆเงี้ยก็อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ คนที่มีเครื่องอันแรกนะครับ คือรุ่นกล่องขาวกล่องแดงเนาะ 6.2 กระโดด 7.9 หรือ 8 เนี่ย ด้วยสเปคที่มันต่างกันขนาดเนี้ยฟินแน่นอน แต่ราคามันก็ต่างกันมหาศาลเหมือนกันคำตอบคล้ายๆเดิมเลยคือ ถ้ามีเกมที่อยากเล่น แล้วเชื่อว่ามันแบบเล่นได้นานหลายสิบหลายร้อยชั่วโมง คุ้มที่จะลงทุนนะสัก 5 เกม 10 เกม ไม่ใช่เกมเก่านะครับ แต่ต้องเป็นเกมที่รองรับแล้วนะ ไม่งั้นท่านผู้ชมจะได้มาแค่จอใหญ่ไม่มีประโยชน์นะต้องเป็นเกมที่รองรับแล้ว 60 fps อะไรอย่างเงี้ยนะ 1080p ความละเอียดสูงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยโอเคอยู่ ซึ่งมันมีไม่เยอะเกมนะ ไม่เกิน 20 เกมนะจุดที่เครื่องออกนะจุดที่ท่านผู้ชมจะจอง ซึ่งรู้ไหมว่าจริงๆจุดที่ตัดสินก็อย่างที่พูดอะเกม มีเกมไหม เกมจะเป็นเหตุผลเดียวนะครับที่ ถ้าไม่ได้ซื้อมาทำคอนเทนต์ ถ้าไม่ได้ชอบเป็นคนลองเครื่องไม่อยากได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะ เกมจะเป็นเหตุผลเดียวที่ทำให้ท่านผู้ชมตอบได้ว่า มันน่าอัปเกรดหรือเปล่านะ ถ้าเกิดสมมติว่าเกมมันมี list อยู่ในใจเยอะมากนะครับ ก็ถ้าพร้อมก็ไป ถ้ายัง ไม่รู้สึกว่าเกมมันโดนหรือว่าไม่มี list เกมในใจที่เอามาเล่นตอบไม่ได้ชัดๆเนี่ย ก็อย่าพึ่งก็ได้ รอมันก่อนมันก็ลดราคาแล้ว ต้องไม่ลืมเรื่อง micro SD card ด้วยนะ อันนี้ใช้ micro SD card ประหยัดได้นะครับ อันนี้นี่คือ micro SD card Express นะ ราคาคนละเรื่องเลยณจุดแรกนี้นะครับ โอเคลุงแมวขอลาไปแล้วนะ เจอใหม่วันถัดไปนะครับ ขอให้มีความสุข สุขภาพดีแล้วก็สงบทุกท่าน สวัสดีครับ